สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดเกษตรกรนะคะ หรือตลาดร่มเขียวที่ศูนย์เกษตรกรจังหวัดอุดรธานี แล้ววันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอสินค้าชุมชนค่ะ สินค้าชุมชนที่พวกเราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือกล้วยฉาบของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปดูกันเลย
กล้วยฉาบที่เราเลือกนะคะ นั่นก็คือร้านกล้วยฉาบภูทอง สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ชื่อกล้วยฉาบภูทอง ร้านจะเปิดเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์ เวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่งค่ะ จะตั้งอยู่ที่หน้าศูนย์เกษตรกรจังหวัดอุดรธานี เส้นรอบหนองประจักษ์ค่ะ หรือใครที่สนใจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปค้นหาได้ที่ Google และพิมพ์ว่ากล้วยฉาบภูทองได้เลยค่ะ
การทำกล้วยฉาบนั้น เริ่มจากการที่คนในสมัยก่อนหากล้วยหรือปลูกกล้วยตามที่ต่างๆ เพื่อเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายหลายประการ และก็มีกรรมวิธีคิดค้นที่จะนำกล้วยนั้นมาทำเป็นของว่าง ขนมขบเคี้ยว เลยนำกล้วยนั้นมาแปรรูปทำเป็นกล้วยฉาบ เพราะจะสามารถเก็บกล้วยไว้ได้นานที่สุดจวบจนถึงปัจจุบัน ในทุกวันนี้ก็ยังมีการทำกล้วยฉาบและพัฒนารสชาติต่างๆให้ดีและอร่อยขึ้นไปเรื่อยๆ
และทางร้านนะคะก็ยังมีโปรโมชั่นให้เราเลือกจากปกติซื้อถุงละ 20 บาท เป็น 3 ถุง 50 บาทค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอสินค้าชุมชนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ